มาค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Sweet Bonanza กับค่าย PragmaticPlay นะคะ วันนี้เรามากันในทุน 4,500 บาทนะคะ กับ LuckyNiki นะคะ ตัวจ่ายก็ตัวนี้จะเป็น scatter นะคะ อมยิ้ม สีแดงจ่ายแพงสุดม่วงเขียวน้ำเงินรองลงมานะคะ แล้วก็เป็นผลไม้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ระเบิดเนี่ยก็จะเข้าในช่วงที่เราอยู่ใน free spin นะคะ scatter เข้า 4 ตัวถึงจะได้เข้า free spin นะคะ ระหว่างเข้า free spin เข้าอีก 3 ตัวจะได้บวกรอบอีก 5 นะคะ วันนี้เอาทุนมา 4,500 ก็เดี๋ยวขอปั่นเองก่อนนะคะ สักหน่อยลองสิ สัก ไม้ละ 40 ก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม ไปค่ะ ไม้แรกได้ 10 42 บาทสำหรับไม้แรก 26 10 58 10ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นนะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ คิดซะว่าวันนี้มารีวิวเกมเกมหนึ่งให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยว ซื้อไม้แรก สัก 1,800 แล้วกันคุณผู้ชม ซื้อ 1,800 แหละ ไปค่ะ ได้คูณ 6 70 นะคะ 7 ตัวคูณไม่ลงคุณผู้ชม ตัวคูณลง คูณ 18 แล้ว คูณ 30
Nice. Cool.
คูณ 30 คุณผู้ชม 3,159 บาท โอ้ไม้แรกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ต่อมาเลย ลงมาเรื่อยๆ แตงโมมา คูณ3 13 บาทคุณผู้ชม องุ่นไหม ไม่ได้ เหลืออีก2ไม้คุณผู้ชม ตัวคูณไม่ลงอ่ะจังหวะนี้ต้องลงแล้ว ได้คูณ12จบแค่คูณ12คุณผู้ชม86 บาทค่ะ ไม้นี้นะคะฟรีสปิน10รอบนะอยู่ที่ 3,518 บาทซื้อมา 1,800 บาทนะคะก็ กำไรอยู่ที่ 1,718 บาทนะคะสำหรับไม้นี้ กันก่อน30 57 74 89ต่อไปเลย116 116 บาทค่ะไม้นี้7ผลไม้มันไม่ใช่ตัวแพงคุณผู้ชมมันต้องเป็นลูกอมนะ ที่เป็นสีสีอ่ะถึงจะเป็นตัวแพงนะคะ ซื้ออีกที รอบที่แล้วไม้ที่แล้วรอบที่แล้วก็ 1,700 เนาะกำไร เกิดอะไรกับชาวโลก ตัวคูณเข้า แต่ไม่จ่ายคุณผู้ชม คืออะไรก่อน ไป ต่อเลยคูณ3น้องตัวคูณลงมาอีก จังหวะนี้ตัวคูณมันต้องลงแล้วคุณผู้ชม เอ้าเป็นคูณ13นะคะ ก็ 1,450 บาทค่ะไม้นี้ เหลืออีกหนึ่งรอบ โอเค ดูเรื่อง10 free spin ได้ 1,509 บาทนะคะไม้นี้รอบนี้ก็ขาดทุนไป291 บาทคุณผู้ชม ก็เอาทุนเข้ามา 4,500 บาทคุณผู้ชมก็ ขอกำไรสักเท่าตัวแล้วกันนะ บวกสัก 4,000 ก็จะเลิกนะครับ 7 4 21 53โอเค ไปต่อไปต่อ ได้บวกสัก 4,000 ก็จะเลิกนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็เพื่อความบันเทิงแค่นั้นนะคะ สำหรับคนที่เล่นนะเกมเนี้ยทุกคนนะน่าจะเคยเล่นมาหมดแล้วล่ะ ก็ไม่ต้องพูดอธิบายอะไรเยอะนะ ถ้าลูกอมมันเข้าดีมันผลไม้ก็ดีสิเนาะ สิ แอปเปิลไหมอะแอปเปิลไม่ลง อีกสักไม้นะคะ 1,800ไปต่อเลย คูณ3 56ค่ะไม้นี้ อมยิ้ม อมยิ้มเข้าอีกอันได้บวกฟรีอีก5รอบนะคะ ดีอยู่ ดีอยู่ โอเค คูณ6 86นะคะไม้นี้ เหลืออีก4รอบ ตัวคูณเข้าเยอะนะ แต่ไม่ค่อยจ่าย คูณ10 45บาทค่ะไม้นี้ โอ้ย จะบวกเพิ่มรอบเข้ามาทำไมวะ ถ้าจะจ่ายแค่นี้ โอ้ บวกอีก5นะคะ ไปต่อ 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 บวกอีก5คุณผู้ชม ตอนนี้เหลือ8รอบหมุนนะคะ เนี่ยดูพอตัวคูณลงมันไม่เข้านะคะ คือตัวคูณน่ะมันลงตอนช่วงแรกๆอ่ะมันไม่ค่อยดีอะเนาะ เพราะมันทำให้ตัวจ่ายมัน ไม่ค่อยลง 43 บาทค่ะรอบนี้ มันต้องแบบว่าเข้ามาจ่ายก่อนแล้วก็ตัวคูณลงหลังๆหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ 324 บาทค่ะ เหลืออีก2ไม้คุณผู้ชม โอเค ตัวคูณลงไหมอ่ะลูกคูณ8 8 17คูณ8 381คุณผู้ชม ก็รอบนี้ซื้อไป 1,800 บาทนะคะ ก็ได้มา 1,431 นะคะ ขาดทุนอยู่ที่ 369 บาทนะคะคุณผู้ชม ลงไหมอ่ะ ไม่ลง นึกว่าจะได้เข้าฟรีเอง มาต่อ เพิ่มเบ็ดหน่อย เดี๋ยวซื้อสัก 2,000 เนี่ยแหละคุณผู้ชม 1,800 แลไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะ ไม่ค่อยจ่าย คูณ6 180ค่ะไม้นี้ ฮัลโหล 2,000 นะจ๊ะ คูณ10แหม 100 น้ำตาจะไหล คูณ50ลงคุณผู้ชม มาอีก ตัวคูณลงอีก ตัวคูณลงได้อีกนะ ลงได้อีกนะคุณผู้ชม ลงได้อีก ใช้คำว่าลงได้อีก อ้าว ได้รอบเพิ่มอีก5รอบคุณผู้ชม 4,600 บาทนะคะ ไม้นี้ ก็อย่างที่บอกนะคะ กำไร 4,000 เท่านั้นนะ ถึงจะเลิก ยังไม่ถึงค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ เหลืออีก4รอบ 3รอบ มา 10 บาท อีก2รอบ 1รอบ โอเค คูณ21คูณลงอีก คูณ21นะคะคุณผู้ชม 903 บาทค่ะ มาไม้สุดท้าย คูณ13คุณผู้ชม ลงได้อีกนะตัวคูณอะไม่ลงไง 169 บาทค่ะ โอเคได้อยู่นะคุณผู้ชม ไม้นี้ซื้อไป 2,000 นะคะ ก็ได้มา 6,043 บาท กำไร 4,043 บาทนะคะคุณผู้ชม ก็เรามีเข้าเกมเข้ามาที่ 4,000 กับอีก 5 บาทนะคะ ตอนนี้มี 8,645 ก็เท่ากับกำไร 4,640 บาท โอเค คุณผู้ชมได้ตามเป้านะคะ ก็เลิกนะคะ ก็สำหรับผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงนะ ขอบคุณค่ะ